ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแจกรหัส Roblox จ้า โอ้ยโคตรแหลกเลยทำไมต้องแหลก เว้ย แต่มันเครือ เดี๋ยวตัดก่อนนะ ตัดก่อนอันนี้รหัสเติมนะคิงพิทเวล300นะ นี่ครับ รหัสผ่าน รหัสผ่านครับคน นี่ครับ รหัสผ่าน รหัสผ่าน นี่ รหัสผ่านนะทุกคน นี่ครับ นี่คือชื่อนะ เดี๋ยวจะคัดลอกไว้ก่อน คัดลอกชื่ออย่างเดียวนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ใครขี้เกียจดูคลิป อยู่ในใต้คลิปเด้อ